สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะเออวันนี้ก็ทำพงทำผมเออเมื่อเช้านี้ไปงานร่วมงาน สิบสาม ตุลานะคะ ที่ว่าการอำเภอไปในนามของอตัวแทนสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะอำเภอศรีธาตุนะคะ ก็ไปวางพวงมาลามาแล้วเรียบร้อยเออผมก็เลยอุ้ยจะตรงนิดนึงไม่ได้เป็นหย่องน้อยนะ <laughs> โอเค อืมเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมเป็นชุดดำเร็วจังเดี๋ยวเราไปงานขาวดำต่อนะ อืมวันนี้ present ตัว เม็ดอมเออ Peppermint Roll Enjoy นะคะ จากวีนัสวีนัสป .สี่ โรงเรียนบ้านเราหมักบ้านนะ ให้ teacher มาที่จะไม่ลองแกะเลยเดี๋ยววันนี้จะมาลองแกะดูสิว่า รสชาติน้องจะเป็นยังไง ใครใครเคยกินแล้วก็คอมเมนต์ teacher หน่อยนะคะ มาดูกัน อืม เปปเปอร์มินต์ลูกอมชนิดแผ่นนะ เอ่อตรา Walk Enjoy ชิมดูสิอันนี้เป็นอะไรเอ่ย โคลา cola flower มา ขอลองหน่อยสิมันเป็นยังไง วีนัทบอก teacher ค่ะหนูแบบตั้งใจจัดหา teacher มาก นี่ teacher จัดให้ teacher ขอลองหน่อยนะมันเป็นยังไง เพื่อนๆเคยกินแล้วอ้ำเปิดไงเนี่ย อ๋อโอเคเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แกะแบบนี้ ก็แบบดึงมา นะแป๊บนึง หยิบไงอ๋อโอเคโอเคโอเคเอาตัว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  อ๋อ โอเคค่ะ มันก็จะมีรสชาติของโคลาแล้วก็จะติดอยู่ที่ลิ้นเราติดที่เพดานละ <laughs> โอเค อ่าขอบคุณวีนัสนะคะ อร่อยดี ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปงานขาวดำต่อนะ บ๊ายบาย